ก็วันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันโอกาสดีนะครับ ขับรถไป ในเมืองสุราษฎร์นะครับ แล้วก็ ปลานะครับ ปลาที่อยู่ตามในเมืองนะครับ เวลาเขาขุดลอกคลองนะครับ เขาเอาต้นไม้ออกหมดนะครับ ต้นไม้ก็เลยไม่มีนะครับ บางคลองก็เป็นคลอง แบบ คลองปูนนะครับ ไม่มีต้นไม้อาหารปลาก็จะไม่มีนะครับ วันนี้นายช่างไปทำบุญปลานะครับ เอาอาหารปลาไป ให้นะครับ ที่คอสะพานนะครับ แต่ไม่รู้มันจะจอดรถได้หรือเปล่านะครับ น่าจะขนไกลอยู่นะครับ เพราะว่าปลามันจะอดอาหารนะครับ ปลามันจะอดอาหาร เดี๋ยวหาที่จอดตรงบริเวณ คอสะพานนะครับ เปิดไฟฉุกเฉินน่าจะได้อยู่นะครับ
รอดผ่านเอา
จอด ตรงคอสะพานตรงกลาง
ฮะ เป็นทางนี้
จอดขี้ไปจ้ะ เดี๋ยวหาที่จอดก่อนครับ อันตรายนะครับแถวนี้ ดูว่าเดินไกลไหมนะครับ ก็ปลาจะขาดอาหารนะครับ ตามในเมืองนะครับ
ได้ผ่าน
บางที่ ไม่มีอาหารกินเลยนะครับ เพราะว่า คลองนะครับ ก็ขุดลอกนะครับ ขุดลอกจนเล็กนะครับ ตอนนี้คลองนี้ยังโอเคอยู่นะครับ
เอาเราตรงนี้
คลองนี้ยังโอเคอยู่
รถไม่มา
รถมามันจะเลยไม่เห็นตัวเองต้อง ไปคลองอื่นกันนะ ผ่านคลองอื่นคลองไหม
แต่ทำไมไม่รถได้
ไปคลองนู้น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 คลองนี้ยังไม่เท่าไหร่นะครับ มันยังเป็นธรรมชาติอยู่นะครับ ต้องหาคลองที่เป็นแบบ เป็นคลองปูนนะครับ แล้วก็สะอาดนะเราดูเหมือนคนเราดูแล้วก็สะอาดตานะครับ เราดูแล้วสะอาดตาไม่มีต้นไม้นะครับ ไม่มีกิ่งไม้ ไม่มีต้นไม้ไม่สะอาดกวาดออกหมดเลยนะครับ นั่นแหละคือ ปลาจะไม่มีอาหารนะครับ ประมาณนั้นนะครับ คลองนี้ใหญ่แล้วก็ยังสมบูรณ์อยู่ผมยังไม่ให้ครับ มันจะมีคลองด้านหน้าตรงข้างไอ้นี่ ข้างร้านที่ว่าเราไปทำตู้แช่อะไรนะ ตรงนั้นคลองเล็กๆตรงนั้นจะเป็นคลองที่ว่าไม่ค่อยมีต้นไม้นะครับ ก็เราก็เผื่อแผ่นะครับพอดีผมมีอาหาร ปลาอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปให้นะครับ ใช้วิธีการผ่าถุงโยนทั้งถุงเลยนะครับ ก็ ตรงนั้นก็เป็น คลองเล็กๆนะครับ เดี๋ยวเพราะว่าผมเคย เคยไปเห็นเพื่อนตกปลานะครับแล้วก็ได้ปลามาตัวมีแต่กระดูกนะครับผอมมากครับนะครับเคยไปเห็นนะครับว่าปลาเขาอดอาหารมากนะครับ ถ้าเป็นคลองที่เขาทำสะอาดแล้วก็ ด้านข้างมันมี ใช้ปูนนะครับ เป็นปูนนะครับแล้วก็เป็นคลองนะครับประมาณนั้นนะครับ มันจะสะอาดเกินไปนะครับไม่มีต้นไม้ ระบบนิเวศมันก็เลยผิดเพี้ยนไปนะครับก็ทำให้ปลาไม่มีอาหารกินนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็บางครั้งธรรมชาติก็ นะครับ พอเราไป ทำลายธรรมชาติก็ทำให้มันไม่ระบบนิเวศมันเพี้ยนไปผิดเพี้ยนก็ทำให้ ไม่มีปลาไม่ค่อยมีอาหารกินนะครับประมาณนั้นนะ แต่ถ้าเกิด ระบบนิเวศสมบูรณ์มันก็จะพึ่งพากันได้นะครับ พึ่งพากันได้นะครับ จริงๆโลกมันก็ทำมาดีแล้วนะครับระบบนิเวศนะ แต่เราในเมืองมันก็ไปต้องฝืนนะครับต้องฝืนนะครับพื้นที่มันจำกัดนะครับประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อาหารปลาก็ มันกินได้หมดแหละครับมันไม่ได้เป็นระบุว่าเป็น ประมาณไหนนะครับแต่ว่าถ้าเราไปให้ส่วนที่เป็นน้ำนิ่งนะครับต้องระวังนะครับเรื่องความสกปรกนะครับแต่นี่มันเป็นน้ำไหลไม่เป็นไรนะครับ ให้เยอะให้น้อยก็ไม่เป็นไรนะครับน้ำไม่เสียนะครับ ตอนนี้เป็นส่วนที่เป็นน้ำไหลนะครับ อีกคลองหนึ่งตรงนี้เป็นเส้นตัดใหม่นะครับ ตรงนี้เป็นแยกในลึกนะครับสุราษฎร์ธานี ครับ แยกในลึก เดี๋ยวสักครู่นึงนะครับ โดนัทนมสดนะครับ20 บาทตัวนี้ นะครับต้องให้ร้อนนะครับถ้าไม่ร้อนกินไม่อร่อยนะครับ จ่าย20 บาทก็คุ้มอิ่มนะครับอิ่ม โอซาก้าใช่ไหมแถวโอซาก้าตรงนั้นแหละ โอซาก้าด้านหน้าใช่ไหมไปอีกเรื่องอีกซอยนึง ร้านโอซาก้า จากนี้ไปกิโลได้ เดี๋ยวไปแถวโอซาก้านะครับแถวร้านโอซาก้าแถวนั้นนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะออก มันจะไปอีกซอยนึง อีก ตรงนี้มันในลึกก็ผ่านไปก็ เลยทางนู้นก่อนเลยทางไปแมคโครก่อนแล้วค่อยจอดตรงสะพานเล็กๆนะครับ ก็ทำบุญนะครับเผื่อ ชีวิตดีขึ้นนะครับ มีงานโปรเจกต์ใหญ่ๆได้ ตังค์เยอะๆนะครับทำบุญนะครับเผื่อแผ่นะครับ ให้กับ เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็ เผื่อแผ่กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับ แล้วก็ ให้กับ เทพพยดาที่ดูแลรักษาเรานะครับ เราได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ถึงว่าคนไม่เห็น แต่ว่าผีเห็นนะครับถ้าเราทำความดีนะครับไม่ต้องไปกลัวนะครับ ก็ตอนนี้มีธุรกิจ ขายน้ำใบกระท่อมนะแถวใต้นะครับ ก็ดีครับดีครับ ทำให้คนมีงานทำเพิ่มขึ้นนะครับคนที่ตกงานอยู่นะครับ คนที่อยู่สาย อโคจรสายต้ม สาย ประมาณนี้นะครับ ก็กินนะครับกินได้นะครับ เห็นกินก็ไม่ได้มีปัญหาไม่เหมือนเหล้านะใจไม่ร้อนนะครับก็ยังโอเคเอาครับ จัดไปนะครับ เลยสี่แยกนี่สี่แยก จุดนี้นะครับเดี๋ยวน่าจะเจอนะครับเดี๋ยวต้องเปิดฉุกเฉินนะครับ อาหารปลาก็ ถุงนึงครับ ประมาณ4 กิโลนะครับ คัตเตอร์ตัดได้โยนเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะไหลไปเองครับ ตรงนี้ร้านเจริญชัยรวมช่างนะครับ รถ 3-4 คันแล้วตอนนี้นะครับรู้จักกันนะครับ รู้จักกับเจ๊เจ้าของร้านนะครับ ก็เขามีความเจริญนะครับ ทำงานและเจริญนะ ไปเลยไปเลย ตรงนั้นแหละมันจะมีสะพานจอดก่อนสะพาน แถวนี้แหละรู้สึกว่าจะเป็นมีสะพานเล็กอยู่ ฝั่งโน้นนะฝั่งโน้นไปฝั่งโน้นมันจะไม่ค่อยมีที่นะครับ รู้สึกว่าจะไม่ค่อยคือมันจะเป็นปูนนะครับผนังนะครับเลยจากนี้ไปนิดนึงครับ เนี่ยตรงเนี้ย จอด ตีนสะพานได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เพื่อนดูนะครับว่ามันระบบนิเวศประมาณนี้ จอดบนสะพานได้ หรือขาวดำตรงนั้นก็ได้ เพราะว่ามันมีรถจอดด้านหลังนะครับมันจะบังเราไว้นะครับ ร้านโอซาก้านี่ครับถ้าใครมาสุราษฎร์ก็ ผ่านนะครับผมซ่อมตู้แช่อยู่โอซาก้าบุฟเฟ่สุราษฎร์นะครับ ก็เครื่องมือที่มีนะครับ ที่จำเป็นต้องมีก็คือ มีดนะครับตัดนะครับ ลงมาเลย ดับเครื่อง ให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นนะ หามีดก่อนครับโอเค เจอมีดแล้วนะครับ เอาไปโยนทั้งถุงเลย เอา ผ่าเลยนะครับ ผ่าแล้วโรย เอาจับ นี่ครับ โรยเลย นี่ครับเห็นไหมด้านข้างนะครับ ด้านข้างมันจะเป็นปูนเห็นไหม มันเป็นปูนแล้ว สัตว์จะไม่มีของกินนะครับ ระบบนิเวศมันจะเพี้ยนนะครับ ฝั่งนี้แล้วก็เดี๋ยวไปฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวปลาก็กินเองนะครับ เพราะว่า ปลามันจะไม่มาเพราะว่าเรานานๆมาให้นะครับ ถ้าเป็นที่ให้บ่อยมันจะ มากินมาต่อเลยนะครับ โอเค เห็นไหมระบบนิเวศมันจะเพี้ยนนะครับ เพราะว่าเราไปทำผนังด้านข้างนะเห็นไหมเป็นปูนแล้วปลามันจะไม่มีของกิน นะครับ ยกเว้นว่าเราให้อาหารมันนะครับ โน่นตรงขอบเนาะตรงนี้มันไม่มีแล้ว ตรงนี้ต้องพาไปตรงมุม มันไม่อยู่ตรงกลาง ก็ถุงประมาณ นี่ตรงขอบเนี่ยใช่ ฉีก อ๋ออยู่อ๋ออยู่อ๋ออยู่ อ๋อหมดเลย โอ้ฝุ่น ให้หมดเลย เดี๋ยวก็มากินเอง ไปเรียบร้อย ยกถุงเลยนะครับยกถุงเลยนะครับดูครับ นะครับเห็นไหมฮะ เราทำลายระบบนิเวศเขานะครับ สะอาดเรานะครับสะอาดเรานะครับไม่มีต้นไม้นะครับ แต่นั่นแหละครับ ระบบนิเวศเพี้ยนนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ กับร้านนี้ครับโอซาก้านะครับ โอซาก้าสุราษฎร์ธานีนะครับลูกค้าผมนะครับ ซ่อมตู้แช่อยู่ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ